คุณพ่อคุณแม่คะเกิดเรื่องขึ้นแล้วค่ะ
หนูหาจนทั่วแล้วหาไม่เจอเลยจ้ะป้าจ๋า
บ้านนี้ไม่มีคนโรคจิตขโมยยกทรงชุดชั้นในหรอกนะนางอ้อย
ไม่แน่นะคะป้าเพน เมื่อเช้าเนี่ยยังมีคนแอบมองจี๊ดอยู่ที่ระเบียงอยู่เลย
หมายถึงใครไอ้จี๊ด
ก็หมายถึงคนดีของคุณพ่อในดิ่งยังไงล่ะคะ
จริงเหรอยายจี๊ด
จริงค่ะแม่
เหลือแต่ห้องของพี่ดิ่งแล้วล่ะค่ะที่อ้อยยังไม่ได้เข้าไปค้นดู
บ้านะไอ้อ้อย
ไม่บ้าหรอกคุณ อ้อย เข้าไปค้นเลย ถ้าเจอก็จะได้แจ้งตำรวจจับ
เดี๋ยวจี๊ดเองค่ะ นายดิ่ง นายดิ่งออกมาคุยกันเดี๋ยวนี้ เปิดประตูเดี๋ยวนี้
อ้อยเข้าไปค้น
เออ ค้นอะไรครับ
ขออนุญาตค่ะ
ไม่ต้องขอเข้าไปค้นเลย
ค่ะค่ะ
นี่นายดิ่ง เมื่อเช้านี่เธอแอบดูยายจี๊ดที่ระเบียงห้องใช่ไหม
ผมไม่ได้แอบดูนะครับ ผมแค่ออกไปรดน้ำต้นไม้ของผมคุณเขาก็เดินเกือบเปลือยออกมาเอง ไม่เชื่อถามพี่สันติได้นะครับ
จริงๆ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแม่ พี่อ้อย เจอหรือยังหาดีๆนะ ตรงตู้หัวเตียงอะ
พี่อ้อยซ่อนไว้ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวที่ไหนเอง เจอแล้วค่ะ
หาไอ้นี่กันอยู่หรือเปล่าครับ
อ่ะ แล้วนี่ไปได้มาจากไหนอะไรเนี่ย
ผมเห็นมันลอยเอ้งเต้งอยู่คูน้ำข้างบ้านครับท่านสงสัยว่ามันจะปลิวลงไปตกในคูน้ำผมก็เลยเก็บมาครับ
ไงนางอ้อย เกือบจะใส่ร้ายคนผิดแล้วไหมล่ะ
อ้อยขอโทษคุณคุณด้วยนะคะ
เอาให้รู้ไปเลยค่ะว่าเป็นพวกโรคจิตชอบขโมยยกทรงผู้หญิงเอาให้คุณพ่อไล่ออกจากบ้านให้ได้ ไม่จริงค่ะ และนี่อะไร เนี่ย
เฮ้ยนั่นมันกางเกงในผมนี่ครับ ไปกันละ โอ้ยอุตส่าห์ซุกไว้หาตั้งนานอยู่นี่นี่เอง
อ้อยใจ ไปจัดการเรื่องส่วนตัวของเธอเลยปะน่าเกลียด แล้วทีหลังก็ใช้สีให้มันเรียบๆหน่อยล่ะฉันเห็นสีนี้แล้วจะเป็นลม
โอ้ยนี่มันน่าจริงๆเลยนะเนี่ย นี่ยังไม่ได้มาเอาไปอีก
ค่ะป้าค่ะเอามานี่
แหมอ้อยใจซ่อนรูปนั่นเรา แล้วแล้วของผมล่ะครับ
เอาไปสิ
เอาได้เลยใช่ไหมครับโอ้ยหาเจอแล้วลูกพ่อ อยู่นี่นี่เองเจอแล้วเจอแล้ว
คราวหลังเนี่ยก็พยายามหน่อยนะ ที่ผมไม่ฟ้องพ่อแม่คุณว่าคุณแกล้งผมเนี่ย เพราะจะเก็บเรื่องนี้ไว้ ทวงบุญคุณคุณทีหลัง
บัคกะบูอินเตอร์